สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง และนี่ก็คือการแนะนำเว็บไซต์ Gamilab ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง ข้อ ข้อ หนึ่ง คุณสมบัติของเว็บไซต์และจุดเด่นของเว็บไซต์ Gamilab ข้อ สอง การอธิบายเมนูต่างๆของเว็บไซต์ Gamilab คุณสมบัติของเว็บไซต์และจุดเด่นของเว็บไซต์ Gamilab จะประกอบไปด้วย สาม ข้อย่อย หนึ่ง สามารถสร้างเกมเองได้ง่ายๆพร้อมใช้งานได้จริง สอง ไม่ต้องมีพื้นฐานความรู้ด้านการสร้างเกมก็ทำได้ สาม สามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี ต่อไปเรามาดูการอธิบายเมนูต่างๆของเว็บไซต์ Gamilab กันเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน หน้าเว็บไซต์ของ Gamilab ดอท คอม กันแล้วนะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะเมนูเกี่ยวกับเมนูเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะคะว่า หน้าเมนูหลักของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นการเลือกภาษา ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษกับ ภาษา นอสนะคะ ซึ่งจะไม่มีภาษาไทยอยู่ในนี้ ในส่วนถัดมาคือการ create account create account ก็จะเป็นการ สร้างบัญชีผู้ใช้ของเรานะคะว่าเราจะ เข้าสู่ระบบด้วยอะไร มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะเป็น มากมายเลยว่าเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น Twitter เอ่อ Feed นะคะ หรือว่าเข้าสู่ Google ก็ได้ Facebook ก็ได้นะคะ หรือเราจะ create เป็นอีเมลของเรานะคะก็ได้เหมือนกัน ถัดไปก็คือการล็อกอิน เมนูล็อกอินของเรานะคะก็ หลังจากที่เรา create เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบ ได้เลย หรือว่าจะเป็น Google ที่เราเลือกสมัคร เราก็สามารถเข้าสู่ล็อกอินได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น Play Code Play Code ก็จะเป็นรหัสที่เราใช้ สำหรับการเข้าเกมของผู้อื่นหรือว่าเกมของเรานั่นเอง และในกรณีที่เรา ทำเสร็จแล้วทำเกมของเราเสร็จแล้วเราก็จะสร้างโค้ดตัวนี้ได้เลย แต่ที่นี้เรายังไม่สร้างเกมนั่นเอง ซึ่งถ้าเรามีรหัสโค้ดของคนอื่นเราก็สามารถ กดค้นหาตรงนี้แล้วก็เล่นได้เลย เมนูต่อไปจะเป็นการค้นหาเกม เมนูนี้เราก็สามารถที่จะ search หาเกมที่เรา จะเล่นได้นะคะ หรือไม่เราเราก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มของเขาที่เขาสร้างไว้แล้วก็ได้ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นเกมอันไหนบ้าง มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะเยอะแยะมากมายเลย ส่วนบล็อกนี้ บล็อกนี้ก็จะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับเว็บไซต์ เราก็สามารถเลือกดูได้เลยว่าเราต้องการทราบอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้ได้ ก็จะมีการแนะนำเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือในตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะอธิบาย เกี่ยวกับการใช้เว็บไซต์ต่างๆ ที่เราไม่รู้ วิธีการสร้างเกมต่างๆ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็พอทราบคร่าวๆกันแล้ว ในเมนูต่างๆ ของเว็บไซต์ ในส่วนของบทเรียนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ และเราจะมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป ซึ่งเราจะมาสร้างเกมกันแล้ว และเราก็จะได้รู้เกี่ยวกับการสร้างเกม ในบทเรียนถัดไป
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้บทที่สองของเรา วันนี้เราก็ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ Gamilab กันแล้ว อ่ารู้สึกอยากเล่นเกมขึ้นมาแล้วใช่ไหมเอ่ย งั้นห้ามพลาดในบทเรียนครั้งต่อไป เพราะเราจะมาสร้างเกมให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ